ช่องคนไกลบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ ก่อนนอนนะคะ กับมาเว้าข่าวค่ะ คนไกลบ้าน สำหรับวิดีโอนี้จะมาพูดสองเรื่องค่ะ สองเรื่องก่อนนอน เพราะว่า ต้นคลิปเขาก็บอกว่าเรื่องเล่าก่อนนอน เพราะว่าข่อยยังบ่ได้นอนนะคะ เพิ่งจะออกกะมา บรรยากาศมันก็จะเขิมทาแป้งก่อนนอนนะคะ อันสิเล่าเรื่องชื่อ ชื่อนี่แหละค่ะ <laughs> ชื่อนามสกุล ชื่อก็คือว่าอัน มันมีเรื่องเล่านะคะ เพราะว่า พนักงานมาใหม่ เขา ตลกชื่อข่อย เออ เขาก็ว่าคนอีหยังชื่อลำไยลำไย <laughs> บ่มีชื่ออื่นเหรอติสินะข่อยก็เลย ย้อนนึกถึงไปแต่เป็นสาวเนาะก็เลยอยากมาเว้าสู่ฟัง ตอนเป็นสาวอันเพลงคุณลำไยกำลังดังเนาะ ตอนนั้นก็ประมาณสิบสี่ สิบห้า เป็นเป็นสาวเนาะกำลังอยากอายผู้บ่าวผู้บ่าวกันสาวลำไยสาวลำไยก็ข่อยก็อยากอายอยู่เนาะ ไปโรงพยาบาลกะ หมอเอิ้นฮอดคิวคุณลำไย คนหันเบิ่งเบิด ข่อยละอายอายแต่ว่า กะกะบ่เป็นหยังเนาะจ้ะข่อยอายแต่ว่า เออมันกะแต่มันก็บ่ได้เสียความเป็นตัวตนเด้จ้ะเพราะว่าตอนนั้นเฮากะ มีเอ่อวุฒิภาวะทางอารมณ์เฮากะบ่ได้ ก็คือว่าเพลงคุณลำไยตอนนั้นมันเป็นเพลงที่แบบว่าเป็นคนกระโดกกระเดกอิหยังอะนะคนก็สิเข้าใจว่าเออชื่อเนี่ยมันเป็นตามนั้นบ่แต่ว่าเฮาก็บ่ได้สูญเสียความเป็นตัวตนเฮาเนาะ ก็โดนเด้จ้ะตอนนั้นโซเชียลอิหยังมันก็บ่หลายเนาะ คราวเดียวคนก็ลืมไปเออข่อยก็ใช้ชื่อนี้มาตลอดแต่ว่าไปเข้าโรงเรียนเรียนถึงเรียนอุดมศึกษานี่ก็ คนก็ยังล้ออยู่แต่ว่าข่อยก็มันมันผ่านช่วงวัยรุ่นมาแล้วก็คือบ่ได้ไอ้รู้สึกว่าเป็นปมด้อยอิหยังเนาะ แต่ว่าที่ว่ามันมีเด็กน้อยมาใหม่น่ะมาท้วงข่อยก็เลยเอามาเว้าสู่ฟัง อันประเด็นสำคัญก็คือบ่อยากให้ ล้อหมู่เด้จ้ะ ซุมื้อนี้เด็กน้อยมันเซนซิทีฟมันอ่อนไหวกว่าแต่กี้มันบ่ได้สู้ชีวิตคือตอนนี้คือว่ามันไปตามหมู่ หมู่เอาจั่งใดก็คือไปตามเขามันเซนซิทีฟก็คือว่าอิหยังอย่าไปล้อหมู่ อย่าไปล้ออย่าไปอันนั้นคือคนมันอายมันก็อายอีหลีบางคนก็ ผูกคอตายก็มีก็คือว่าหมู่ล้อก็คือว่าหมู่บ่เล่นนำคือว่ามันกลายเป็นปมด้อย อย่าไปล้อหมู่ก็คือเล่นนำหมู่เด้อค่ะ อันนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่อยากเว้าแต่ข่อยก็ผ่านมาแล้วเพราะว่า ชื่อมันก็บ่ได้สำคัญอิหยังเลยนะจ๊ะชื่อ บางคนก็สิว่าเออชื่อสำคัญอยู่บางคนลงท้ายด้วยพรพรลงท้ายด้วยสระอาคือแปลว่าผู้หญิงที่สวยงามมันก็มีความหมาย ชื่อข่อยก็อันชื่อลำไยมันก็บางคนก็ย่างเข้ามาถามเลยเด้ คิดจั่งใดจั่งชื่อนี้ผู้ใดตั้งให้ เอ้าข่อยก็อัน มันพ่อแม่ตั้งให้มาแต่เกิดนะคะอันพ่อใหญ่ก็ตั้งให้แต่ว่าคนที่มาถามก็คือข่อยก็เข้าใจเขา เขาก็คือสิคิดว่า เออ อันเป็นหยังคือชื่อนี่เขาตลกคือกันเนาะ ชื่อคนมันก็บ่ได้มีความสำคัญอยู่ที่สำคัญที่ความสามารถของเรา ความมีศักยภาพในตัวเราคือเราสิพิสูจน์ให้เขาเห็นบ่เราบ่ได้เป็นแบบนั้น ก็คืออย่าไปคิดมากนะคะ คนที่ชื่อแบบลำดวนลำหยังอิหยังชื่อโบราณก็คืออย่าไปล้อหมู่ให้มองว่าเออเขามีศักยภาพมีความสามารถมองที่ความสามารถมองที่จิตใจนะคะบ่ต้องไปมอง <laughs> ชื่อตลกชื่อโบราณเราเป็นคนโบราณซุมื้อนี้ก็คือการศึกษาบางเที่ยมันก็บ่ได้มันต้องควบคู่กันไปนำนะคะการศึกษาคุณธรรมชื่อดีบ่ได้เป็นคนดีเสมอไปเราสิได้เห็นข่าวอยู่ตลอดนะคะว่าอั่นหมอฆ่าเมียร้อยตำรวจเอกผู้กองเฮ็ดปืนลั่นใส่เมียเออก็คือมันคนเฮามันบ่มีศีลธรรมประจำใจปานใดเพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดกับลาภยศแล้วก็ชื่ออันนี้คือประเด็นสำคัญที่เว้าเรื่องที่หนึ่งส่วนต่อไปเรื่องที่สองอันนี้ข่าวแม่ทิ้งลูกสามขวบไว้ในตลาดสดให้กับพ่อค้าแม่ค้าเลี้ยงเออเรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ อันยายแม่ค้าแล้วก็เล่าว่าแม่เนี่ยจูงลูกมาสมัครงาน อยากทำงานบ่มีงานทำเลาเหลือโตนเลาสงสารเลาก็เลยให้เฮ็ดเป็นงานพวกขายน้ำขายอิหยังนี่จ้ะกะกะบ่มีรายละเอียดว่าน้ำอิหยังน่ะเป็นหน้าร้านน้ำขายของชำอิหยังเนาะเฮ็ดงานไปประมาณเดือนหนึ่งผู้หญิงก็เริ่มแบบว่าเสียใจกับความรัก งานก็บ่มาเฮ็ดมาแหน่ขาดแหน่ลูกก็บ่เบิ่งบ่ใส่ใจดูแลลูก เอาไปเอามานางก็ไปออดหลอดเลยจ้ะถิ้มลูกไว้ให้แม่ค้าเลี้ยง แม่ค้าก็นี่แบบว่าอิหยังวะ <laughs> เออถิ้มลูกไว้บัดนี้ลูกเด็กน้อยสามขวบเนาะมันก็แล่นเล่นแม่ค้าก็อันก็คือร้องชื่อนั่นล่ะค่ะก็คือว่าย้านเด็กน้อยนี่มันตกบ่อน้ำเพราะว่าแถวนั้นก็มีก่อสร้างหลายเนาะสมุทรปราการมันเป็นน้ำเด้ค่ะเคยไปอยู่แล้วเป็นน้ำเป็นอิหยังก็ย้านเด็กน้อยตกน้ำก่อสร้างก็ย้านรถแล่นรถชนเนาะแม่ค้าก็บ่มีเวลาสิไปเบิ่งดอกก็คือแม่ค้าในตลาดก็ซอยกันซอยกันเลี้ยงแต่ก็บ่มีไผมีเวลาสิไปเบิ่งก็มันก็เลี้ยงบ่ดีส่ำแม่เนาะค่ะแล้วบัดนี้ยามมันขี้มันเหี่ยวเลาว่ามันก็คลานไปอ้อมตลาดนั่นล่ะเพราะว่ามันก็บ่มีไผเบิ่งเนาะแล้วยามมื้อแลงนั่นยายเลาก็ว่าอั่นไปนั่งท่าแม่ไปจ่มว่าอั่น ยามใดแม่สิมาเมื่อไหร่แม่จะมาเมื่อไหร่แม่จะขายน้ำเสร็จเมื่อไหร่แม่จะมารับหนูโอ๊ย ลาวก็เว้าไปแล้วก็อั่นคือสิไห้เนาะข้อยก็ คิดคิดเหลือโตนนำอยู่อั่น ไปออดหลอดอั่นแม่นั่นก็เลยเอาลูกมาถิ่มไว้เลาว่าเลี้ยงกะกะเลี้ยงกะซอยกะเลี้ยงอยู่แต่ว่าเด็กน้อยน่ะมันบ่มีใบเกิดเวลาที่สิไปหาหมอเจ็บไข้ได้ป่วยเวลาสิไปหยังมาเนี่ย มันบ่มีอิหยังสิบอกได้ว่ามันเป็นสัญชาติของมันเป็นสัญชาติใดบอกสัญชาติบ่ได้เลยก็คือบ่มีใบเกิด ที่เรามาลองซื้อแล้วก็บอกว่าอยากให้แม่นี่ มาหาลูกมาเฮ็ดเรื่องใบเกิดหรือว่ามามอบให้ผู้ใดก็ได้เบิ่งเพราะว่าเจ้าน่ะถิ่มลูกไปคือลูกมัน <coughs> เวลาไปหาหมอก็คือ มันก็เฮ็ดหยังบ่ได้มันเสียสิทธิ์เพราะว่า มันบ่สามารถระบุสัญชาติได้ว่าเป็นสัญชาติใดนี่ก็คืออยากให้แม่ออกมา รับผิดชอบคือแม่ไปเตลิดเลยก็คือแม่ผิดหวังกับความรักแต่เขาบ่ได้บอกว่าแม่อายุเท่าใดอิหยังจั่งใดเด้อค่ะอันนี้ตามข่าวเนาะ บาดประเด็นสำคัญที่เอาเรื่องนี้มาเว้า <coughs> คือว่าเป็นหยังคือถิ่มลูก ก็คือว่าบ่บ่บ่ฮักลูกบอก บางคอมเมนต์ในโซเชียลก็บอกว่าดีแล้วล่ะ อย่าให้แม่มันมาเอาไปเลี้ยงเถาะเพราะว่าแม่มันกันถิ่มลูกได้ปานนี้คันเอาไปกัน ย้านมันบ่สนใจลูกถิ่มลูกแล้วก็ให้ผัวใหม่ซ้อมตีคือในข่าวเนาะ โอ้ยพี่น้อง <coughs> จั่งใดก็อย่าถิ่มลูกคือถ้าเฮาบ่สามารถคิดว่าอยู่เลี้ยงลูกบ่ได้กัน พี่น้องก็บ่อยากไปอันนั่นเนาะบ่อยากไปกวนแต่ว่ามันก็สิมีมูลนิธิ มีอิหยังที่เขาช่วยดูแลพัฒนาสังคมมันก็มีอยู่เดะค่ะคือว่าให้เขาไปเบิ่งให้ก่อนเฮาก็ ไปเฮ็ดงานก่อน เฮาก็ค่อยหาโอกาสไปเบิ่งหรือว่าเฮาลืมตาอ้าปากได้คือว่า แม่เนาะลูกเลี้ยงมาตั้งสามขวบแล้วไปถิ่มให้คนอื่นเบิ่งเด็กน้อยมันก็แล่นอ้อมตลาดแม่ค้าเว้ามันก็นั่งท่าแม่มันซุมื้อ เด็กน้อยสามขวบสี่ขวบนี่ ก็คือมีแต่แม่ต้องการความรักจากแม่ลูกทั้งใบของเขาก็คือแม่เขาต้องการ แม่มากที่สุดโลกทั้งใบของลูกโลกทั้งใบของเด็กสามสี่ขวบนี่คือ แม่ต้องการความรักความอบอุ่นจาก แม่นะคะ ก็คือว่ามันมันมันสามารถติดต่อได้เด้พัฒนาสังคมหรือว่ามีมูลนิธิที่เขาสิช่วยเลี้ยงเบิ่ง จนกว่าเฮาสิลืมตาอ้าปากได้ เฮาค่อยไปรับลูกมาก็ได้นะคะอันนี้ก็ <coughs> ก็คิดให้ดีๆก่อนนะคะเพราะว่าในฐานะของคนเป็นแม่นี่ก็เลี้ยงตนเด็กน้อยเนาะ อันนี้ก็คือข่าวที่แบบว่า เอามาเว้ากัน อันคลิปข่อยก็คลิปบ้านๆนะคะอันนี้ก็ เตรียมตัวนอนเพราะว่าข่อยออกกะมาก็ยังไม่ได้นอนนะคะ แล้วก็อัน อันนี้ก็ตัดต่ออิหยังก็ยังบ่เป็นนะคะก็คือก็มาเว้ากัน เดี๋ยวอัน มื้อหน้าเราสิมาเว้าเรื่องหยังกันเดี๋ยวแล้วข้อยสิหาเรื่องมาเว้านะคะอัน บ่ได้ไปไสนะช่องนี้ก็คือบ่ได้ไปเที่ยวไปกินไปอิหยังไสมีแต่เว้าคุยกันธรรมดาเพราะว่าบ่มีโอกาสสิได้ไปไส เลยล่ะกลับห้องเฮ็ดงานนอนนะคะเป็นฉันทนาเป็นสาวโรงงาน ธรรมดาแต่ก็มีเรื่องเรื่องเว้าเนาะเฮาแลกเปลี่ยนกัน เอามาเว้าสู่กันฟังอะค่ะเดี๋ยว สิสิลาไปโดยเพลงหยังดีจักกลอนดีบ่ <laughs> เอาเอาส่ำนี้แล้วนะคะเดี๋ยวไปนอนพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย